อันนี้ บ๊ายบายนะคะเจอกันนะคะพี่เปียะ บายค่ะโชคดีค่ะ
บ๊ายบายครับโชคดีครับมากครับ
บ๊ายบายมีนบ๊ายบายมีน เจอกันที่ไทยบ๊ายบาย
กันนะโชคดีโชคดี
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ กลับบ้านดีๆนะ กลับบ้านดีๆ
เจอกันที่ไทยเจอกันที่ไทยเจอกันเจอกัน
นะครับ
ไปทางนี้เลย ไม่ตกนะไม่ตกนะ
<laughs> หืม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ รอเขาลงบันไดเลื่อนก่อนเนี่ย อ่ะ
ชวนไปเที่ยวด้วย
เออเนี่ยไปเที่ยวด้วยกัน
แล้วก็แล้วก็เหลือพวกเราที่ยังต้องใช้ชีวิตต่อไป
ไม่ไม่เดี๋ยวต้องชวนไปเที่ยวไปเที่ยวด้วย
ได้ก็เราจะหาคนถ่ายรูปได้แหละ
ไม่ เนี่ยจะไปสกีกันเดี๋ยวจะไปสกี
ไปวันไหน
ไปวันไหนไปวันไหน
ไปได้ทุกวัน
พรุ่งนี้เลยละกันปะ
ไปด้วยไปด้วย
เออเออเดี๋ยวเฉียวชวนชวนชวนไป
โอ้เออบูลลี่มีนดีกว่า เออ
เป็นเหยื่ออะไร
มีนแทนแล้วกัน
เหยื่ออะไรต่อไป หรือไม่ก็เอ็ม
ไม่เอ็ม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 
บูลลี่เอ็ม
ไอ้บูลลี่เอ็มแทน เดี๋ยวเอ็มยังไม่กลับมาเลยอ่ะ
Baggage.